สวัสดีครับทุกๆคนผมแซมนะครับผมจาก RDD Car Center นะครับผม มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมเป็น Toyota Altis 1.8 ตัว GR Sport นะครับรถเพิ่งเข้าเมื่อคืนเลย นะครับผม เป็นสีขาวมุกนะครับตัว GR Sport เป็นรถปี 2020 นะครับผม อย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 ต้นๆนะราคา 599 นะครับผมแต่ถ้าเลขไมล์ต่ำกว่า 50,000 จะราคา 609 นะ อันนี้แซม ขับออกมาถ่ายเป็นตัวอย่างก่อนนะครับล็อตนี้จะเข้าอยู่ประมาณ 20 กว่าคันนะครับผม อย่างคันนี้ไมล์ 50,000 ราคา 599 แต่ว่ายังมีไมล์ต่ำกว่า 50,000 อยู่นะ จอดอยู่ข้างในเดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับแต่ว่าจะเป็น รูปร่างหน้าตาสีแบบนี้ทั้งล็อตเลยนะครับผมยังเข้ามาไม่หมดนะเดี๋ยวแซมพาไปดูในโกดังเทพารักษ์อีกสักประมาณ 3-4 คันนะแต่อย่างคันนี้ยังว่างอยู่แซมเลยหยิบออกมาถ่ายก่อนแล้วก็มันจอดออกมาง่ายนะก็เลยมาถ่ายแดดดีด้วยนะครับผม อันนี้เลยมาดูด้านหน้ากันก่อน นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม จะมีปี 2021 ด้วยนะครับกท.จะขึ้นด้วยเลข 2 ขึ้นต้นด้วยเลข 2 นะแต่ว่าถ้าเป็นปี 20 เนี่ยราคาออกมาแล้วนะครับแต่ถ้ามันปี 21 ราคายังไม่ออกนะเดี๋ยวแซมพาไปดูรถอีกทีหนึ่งมา ดูด้านหน้ากันก่อนเลย ไฟซิ่งมากสวยจริงๆนะครับผมดู ไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีไฟส่องสว่างตอนกลางวันไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกเป็นแบบซีนอนไฟหน้าก็เป็นซีนอนด้วยนะครับดูกระจังหน้า สวยมาก นะครับสวยเลยนะครับผมตัวนี้เป็น 1.8 นะครับผม140 แรงม้านี่ดูห้องเครื่องจะเป็นแบบนี้ นะอย่างคันนี้ รถเดิมๆนะ ฝาเฝอไม่ขยับนะแต่ให้ดูก่อน สตาร์ทเครื่องด้วยนะ พวกสติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบๆเลยนะครับผม มกงมกอยู่ครบนะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆคมๆนะครับผม นี่ดูน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะ สวยงาม นะครับสวยงาม นะครับผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้านิดนึงเพื่อชมความหล่อแบบเต็มๆหน่อย มา ดู สวยเลยนะครับเฟี้ยวเลย นะครับผมรถนี้จะเข้าอยู่ประมาณ20 คันนะครับสีขาวมุกทั้งหมด นะ อย่างคันนี้ต้องมีเก็บงานที่ กันชนด้านหน้ารวมไปถึงนี่ ตรงนี้ด้านนี้ด้วยนะด้านซ้าย ยางเป็นยางขอบ 17 นิ้วนะครับผมอย่างคันนี้แซมดูแล้วเป็นยางปี 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 45 นะ ตัวนี้ขอบ 17 นิ้วนะครับผม สวยเลย ตัว GR Sport กระจกมองข้างซิ่งครับ เป็นสีดำเงานะครับหรือว่าสี Piano Black นะครับผม นี่นะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับผม แซมพาไปดูด้านในกันหน่อย นี่นะครับ ดูด้านใน นี่ครับ ด้านในนะครับ นี่ เป็นแบบหนังนะครับ แล้วก็เดินในส่วนของตัวเนี่ยจะเป็นสี เหมือนสีเลือดหมูนะครับผม เบาะหนังสีดำ นะครับผม แล้วก็ จะมี แอบซิ่งอยู่ตรงด้านข้างๆเนี่ยนะครับผม เป็นสีออกสีเลือดหมู นะครับผม ตัวนี้ ดูภายในหล่อๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับถุงลมนิรภัย มีอยู่ 4 ลูกนะ 4 ลูก จะมีคู่หน้า 2 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของข้างเบาะ ซ้ายขวาอีก 2 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของม่าน นี่ม่านนะครับ ม่านจะมีอีก 2 ขอแค่รีเสียงนิดนึง โอเค นะครับผมรีเสียงละ หน้าจอตัวนี้เป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ นี่เป็นระบบสัมผัส แบบนี้นะ แอร์เป็นแบบออโต้ นะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็ตัวนี้ได้ในส่วนของ เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวออโต้โฮลนะครับผม คอนโซลคนนี้เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังและเบาะหนังดำเช่นกัน นี่สำเนาเล่มนะครับ ปี 2020 นะครับ 140 แรงม้า 1,800 ซีซี รถเพิ่งเข้าเลยนะ รถเพิ่งเข้าเลย นี่มีโหมดสปอร์ตให้ลูกค้าเลือกด้วยนะ ผ้าหลังคาก็จะเป็นสี ออกเทาๆนะครับผมสวยงามนะ แซมพาไปดูด้านท้ายกันหน่อยอ่ะก่อนไปดูนี่ แผ่นไอในส่วนของตัวสติกเกอร์นะเรียบเนียนนะ สวยงาม แล้วก็ในส่วนของกันชนตัวนี้ตัว GR Sport จะได้ตัวสเกิร์ตข้างเป็นสี ดำเงานะ สวยเลย เฟี้ยวเลยนะครับผม มาดูด้านในก่อนฝั่งคนนั่งมั่ง นี่ ส่วนฝั่งคนนั่งเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับผม เบาะหนังสีดำเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของแอร์มีสำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะ สวยงาม มา ดูด้านท้ายนะครับ สติกเกอร์ชัดเจนนะครับ GR Sport นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด สเกิร์ตหลังนะครับ สีดำเงาเช่นกัน รวมไปถึงสปอยเลอร์ ducktail นะครับ สีดำเงา สวยงามนะ สวยงามเลย เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนิดนึง เปิดท้ายหน่อย นี่นะครับผมคันนี้มีในส่วนของตัว ถาดท้ายให้ด้วยนะคันนี้มีถาดท้ายมาจากลงมาให้เลยขอบคุณมาก นี่ดู ล้อลงล้ออะไรอยู่ครบๆนะ มา ฝาท้ายสวยๆนะครับเม็ดอาร์คคมๆนี่นะ สวยงาม นะครับผม ดูด้านข้างกันหน่อยมา พาไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผม นี่ ฝั่งคนขับก็นี่ครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะ อ๋อได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะครับผมปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับผม ดูหน้าจออย่างคันนี้เลขไมล์ 54,000 นะครับผมตัวนี้ ดูหน้าจอนะครับเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ มาพร้อมกล้องมองหลังจากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้ จากโรงงานเลยนะครับผมนี่ เป็นมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะ หุ้มหนังเรียบร้อย นะครับผมแอร์ออโต้นะ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปรับ สูงต่ำที่ไฟหน้านี้ได้เลยนะครับจากในห้องโดยสารด้วย นะสวยงามนะครับผม เลขไมล์ 50,000 ขึ้นนะครับราคา599นะเดี๋ยวแซมพาไปดูด้านในอีกประมาณ 2-3 คันนะครับผม มาเดี๋ยวแซมพาไปดูอีกประมาณ 2-3 คันที่รถเพิ่งเข้านะครับ เป็น GR Sport ทั้งหมดนะครับผม อย่างที่แซมบอกนะครับถ้าเป็นในส่วนของกท.ที่ ขึ้นต้นด้วยเลข2แบบนี้นะครับจะเป็นปี 2021 นะครับผม อย่างคันนี้เป็นปี 21 ก็ดูเลขไมล์อยู่ที่ 43,000 นะ ราคายังไม่มานะครับเป็นปี 21 นะแซมแจ้งก่อนนะครับผม นี่คันนี้ก็เช่นกันปี 21 นะครับผมคันนี้ปี 21 ราคายังไม่มาเดี๋ยวแซมพาไปดูทุกคันเลยตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณ 6 คันนะติดจองไปแล้ว 2 คันนะอย่างคันนี้ปี 21 เลขไมล์ 50,000 นะครับรอราคานิดนึง แล้วก็คันนี้ ขึ้นต้นด้วยเลข 1 นี่คือปี 20 แต่คันนี้ติดจองแล้วคันนี้เลขไมล์ 24,000 ติดจองไปเมื่อเช้าแล้วนะครับไวมาก นะครับผม นี่คันนี้ก็ติดจองแล้วครับ ปี20ถ้าเป็นปี20ราคา609นะครับเลขไมล์อย่างคันนี้เลขไมล์ 30,000 เอง 34,000 ติดจองไปแล้ว นะครับนะคันนี้ยังว่างอยู่เดี๋ยวแซมพาไปดูเลขไมล์ นะครับผม นะคันนี้เลขไมล์ 65,000 ราคา599นะครับถ้าเลขไมล์ต่ำกว่า 50,000 ปี20นะครับราคา609นะครับถ้าเลขไมล์ 50,000 ขึ้นปี20ราคา599นะขึ้นต้นด้วยเลข2เนี่ยกทเลข2เนี่ยราคายังไม่มานะ อันนี้เลขไมล์ 39,000 ปี21แท้นะครับนะแซมพาไปดู สำเนาเล่มนิดนึง นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับผมเดี๋ยวแซมทำ ลูกค้าลองดูคลิปนี้ก่อนถ้าเลขไมล์น้อยๆมาเนี่ยทักเดี๋ยวแซม ทักได้เลยทักหาแซมได้เลยนะ อย่างคันเนี้ย ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข2อย่างนี้แซมบอกเห็นไหมครับเป็นปี21เห็นไหมครับขึ้นต้นด้วยเลข2ราคายังไม่มานะก็คือเป็นล็อตเดียวกันทั้งหมด นะครับภายในเหมือนกันเลย นะครับผม ก็นี่เข้ามาโดยประมาณนี้นะครับสำหรับล็อตนี้ ในส่วนของ GR Sport เข้ามาแล้วประมาณ7คันนะเดี๋ยวมีเข้ามาอีกนะ ถ้าอยากได้ไมล์น้อยๆเดี๋ยวแอดไลน์มาหาแซมได้เลยนะเดี๋ยวแซม ล็อกรถไว้ให้นะครับผม ย้ำอีกทีครับ Toyota Altis 1.8 GR Sport นะครับผม รถปี 2020 เลขไมล์ไม่ข้าม 50,000 ราคา 609,000 บาทนะ เลย 50,000 ขึ้นไปราคา 599,000 บาท นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแซมรีบมาถ่ายให้ก่อนเลยนะ ใครสนใจรีบโทรหาแซมเลยนะครับ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผม โอเคครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับทุกๆคน